บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมตอนนี้แอดกาได้มาฮอด วัดปู่07หรือว่าปู่สายตัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขี่มาตามแนวทางของปู่07กันต่องวดเนาะพี่น้องงวดวันที่10เฮ้ยวันที่1สิงหา2567เด้อพี่น้อง ของปู่สายตัดนี่คือตัด63เลขออก36พี่น้องตัดตัวใดออกตัวนั้นปู่07หรือว่าปู่สายตัดกะ ผู้เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ กสายยาปู เพราะว่าปูสายตัดตัดตัวใดออกตัวนั้นแม่นได้ดีพี่น้อง กะมาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวแอดสิให้เบิ่ง ว่าปูตัดตัวใดแต่แอดบ่ได้แต่ปูนี่สิตัดกากบาทเนาะแต่แอดก็สิ ส่วนเลขวิ่งนี่ก็คือ พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน เลขวิ่ง1กับ2กอดข้อกันมาบนล่างเด้อพี่น้องปูให้เป็นบนล่าง อันนี้ก็คือมาเบิ่งหลักฐานของเก่า ถ้าพี่น้องบ่เบิ่งตอนนี้ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ ปูให้วิ่ง1กับ2เน้นที่1เลขก็มา2 1ล่างนี่ปูให้เป็นวิ่งบนล่างพี่น้อง เลขในตารางนี่ก็มานี่63นี่เห็นบ่พี่น้องนี่63นี่36นี่12นี่ก็มาเห็นบ่เลขในตารางพี่น้องเลขในตารางก็มา แต่ปูมันเน้นให้ที่61 62 63ปูตัด63ปูตัดมันก็มา36เนาะตัดตัวใดออกตัวนั้น เมื่อตัวเน้นของปูปูเน้นให้61 62เลขออก36พี่น้อง เลขในตารางกะเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่งกะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็เบิ่งเอา FC ที่เขามาใหม่ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ ไปดูคลิปย้อนหลังได้ปู่07เนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าไปรบส้มไปกราบนมัสการน้ำกันครับผม กราบนมัสการครับผม
จ้ะเจริญพรจ้ะ สูตรทำเงินคือเก่า
ครับมันก็เขาเลขวิ่งกันมาเลขวิ่งคือกอดข้อกันมาครับ
จังหวะสองงวดแล้วเลขวิ่ง
เลขวิ่งกอดข้อกันมาสองงวดแล้วบ่ครับ ผมก็จำบ่ได้เด้เพราะว่า
งวด89ก็มานำกัน
เออแมนเออแมนแมนแมน
งวดนี้
89ก็มากันตรงๆโอ้บ่อันนี้89อันนี้มันเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นตัวกลับงวด89มันจังมานำกันตรงๆครับ
งวดนี้เป็นตัวกลับ เลขวิ่งมานำกันเสย
เลขวิ่งมานำกัน
สองงวดแล้ว ดูงวดนี้เป็นจังไดเชื่อมานำกันดีกว่า
เลขวิ่งเด้ครับ มีก็เลขในตารางก็มีคือเก่าบ่ครับ มีบ่ครับ
เนี่ยบ่ค่อยเบิ่ง
บ่คันบ่มีผมคันมีผมมีตีตารางเฮ็ด
แต่ล่างเลขตัวเก่านี่นั่นนี่
โอ้มีโยนบ่ครับ ผมมีตีตาราง4 6
เลขสูตรเก่านี่แหละ
ครับเอาสูตรเก่าสูตรมันเดินมันเข้านี่แล้ว
สูตรทำเงินนี่แหละ เลขตารางมาละ สูตรทำเงิน คือเก่าในตาราง ตีตารางแล้วมานำกันได้สุดตัวได้เบิด <laughs>
มานำกันได้หมดบ่ครับ
มานำกันได้หมดทั้งแถวตรงแถวใต้ <laughs> จับคู่ เด่นกัน เด่น 3 กับ 4วันนี้บ่มีคู่เลย
เอ้า
มาตัวเดียว
คือว่าซั่นครับ
9 4 9 5 9 6 0 4 0 5 0 6 1 4 1 5 1 6เป็นได้มักบ่ เหลือตัวเดียวนี่เหลือ4
เหลือ4แสดงว่าเด่นที่4 เอาพี่น้องเบิ่ง
ถ้าตัดก็ตัด
แคปหน้าจอลายมือปูแล้วพี่น้องเด้อเอาตัดเก้าละบัดนี้ เอาเด่น4คือตัด94ครับ คือปู
มาเอาบ่ตัดก็ได้เดี๋ยววงไว้
<laughs>
เหลือแค่นี้แหละ
เดี๋ยวผม เขียนเลขตารางกันเลขตารางมีตัวใดครับใส่ละ
นี่เด้อ901
โอ้901
901
9 0 1 4 5 6
มันจะมาตัวกัน
4 5 6ผมต้องเขียนตัวครับ เดี๋ยว FC เพิ่นให้เพิ่น FC เพิ่นจับเอา
คือมันจะมาตัวนี้
บนล่างเนาะครับเนาะบนล่างคือเก่า บน
ถ้าสูตรนี้มันยังจะมีคู่
ครับ บนและบนล่าง
สูตรนั้นมันจะบ่มีคู่
วิ่งใช่ละครับตัววิ่ง3กับ4ป่ะครับ
วิ่งครับเดินกระทางก็เสย
3กับ4ผมก็จับสุดเต็มคือเก่าเด้
จับโหลด
9 9โอ้ย ตัวหนังสือไหม9 4
95 96
9 5 9 6โอ้95 95งามกับตัดบ่ครับ95 96เลขที่สวยงาม โอ้ย กะขิมาตัวตัดอีกละ04
เป็นไปได้หมดเพราะเลขยังบ่ออก
ครับ
ตอนนี้เป็นไปได้หมดเพราะหวยยังบ่ออก
แม่นครับ05มาได้หมดคุโต
หวยยังบ่ออกเป็นไปได้ทุกตัว
แม่นอยู่ครับมาได้หมดคุโตคือว่านั่นน่ะ หลักหนึ่ง
14 15 16
1 4 1 5 1 6
ตอนนี้หวยยังไม่ออกเป็นไปได้ทุกตัว ทั้งเข้าทั้งบ่เข้า
มีหลุดมีเข่าเหรอครับมีเข่ามีหลุด
ทั้งเข้าทั้งหลุดเป็นไปได้ทุกตัว
ทั้งเข่าทั้งหลุด
หวยยังไม่ออกเป็นไปได้ทุกตัว
พี่น้องแคปหน้าจอได้ลายมือของปู แต่ผมก็ขีดตัดคือเก่า ผมบ่ตัดคือของปูเด้ PIFC เพิ่นมัก
ตัวนี้เป็นชุดสำรองแล้วเนี่ย
ครับสูตรสำรอง
เขียนไว้ให้เบิ่งซื่อๆ
เขียนไว้เบิ่งซื้อเนาะครับเนาะ
ชุดสำรองครับ
ปูวงกลมตัวใดปูวงกลม
04กับ14
กับ94เนาะครับเนาะแต่94บ่วงกลมเนาะครับเพราะว่าปูตัดขีดเส้นใต้ไว้
ตัวนี้ตัวสำรองนะเผื่อมักนะถ้าว่า3กับ4ยัง
เพียมักเนาะเพีย FC เพิ่นมัก
ทำตัวสำรองแคบไว้เนี่ย
แม่นอยู่ครับ อันขั้นมักก็ไปจับไปตัดได้เนาะครับเนาะเอาไปตัดไปซอยได้
ตัวกัน
ครับโอ้ยสีคือบ่เข้ากันแท้เนาะ
สีคือเป็นจังซั่น
ครับ
ฝนก็ตกดียุงกันหลาย
โอ้ยตกคักอีหลี แต่ผมไป พี่บุญรัตน์มาวันนึงแบบพ่อลิ้นลิ้นนี่ครับ ดินพ่อซุ่มๆนี่ว่าได้แม่โอ้ย มันตกแต่แถวเฮานี่ล่ะมันคักมันเป็นไห้
มันตกแห้งนี่บ่มีหมองไว้
อันนี้ก็เมิด เอา พี่น้องเฮาบาดมาเบิ่งอันนี้บาดนี้
พิจารณาเบิ่ง
มาเบิ่งอันนี้บาดนี้
พิจารณาเบิ่งดีๆ
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวใหญ่นี่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ไหนล่ะ ตัวนี้ก็ตัดได้เนี่ยตัว
ตัวใดครับ
นี่เด้
เอ้า
06กับ 16
ตัว 06ตัว06เอ้า ปูคือ
กาไว้รถตัดไว้รถ
กาไว้แล้วนะครับเนาะ PFC เพิ่นมักกับบ่กากับ16คุณบ่ครับ กาไว้ทางนอกคือยังงัน นี่ล่ะคือยัง63นี่เห็นบ่ ให้ FC เพิ่นเบิ่งควบคู่กันไปนำเนี่ย เห็นบ่ เบิ่งตัวตัดเอารอด บาดมาเบิ่งงวดวันที่1สิงหาผมเขียนถืออยู่เนาะครับเนาะ
1 สิงหา
<laughs> งวดที่1สิงหาได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตอนนี้เบิ่งของเก่าควบคู่กันนำบ่ตาลายดอกมีวันที่บอกอยู่ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเฮาก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
ติดไม่ได้หมดทั้งเขาทั้งรถ
<laughs> ทั้งเข่าทั้งหลุดขั้นว่าทั้งเข่าทั้งหลุดมัน 3-4 งวดแล้วบ่ครับนี่แต่มันเดินมานี่
เดินแน่รถเนี่ย เดินมาจังที่แล้วเดินมา
เห็นบ่ เลขเห็นบ่เลขวิ่งก็ยังมานำกัน
วันนี้จะมานำกันบ่แต่ว่ามานำกันก็บ่มีคู่เลยวันนี้มือตัวเดียว
โอ้ แต่ว่าสามปูเขาบ่จับตัวร่องนี่
บ่ตัวรองมันอยู่ที่นี่ตัวรองมันอยู่ที่นี่นี่ตัวรองมันอยู่
มันอยู่คนละสูตรป่ะครับ
อยู่สูตรเดียวกันนะแต่คนละนะจับเลขคนละตัว
โอ้เลยคนละตัว
สูตรทำเงินด้วยกันนะแต่ว่าเลขจับเลขคนละตัวสูตรนี้จะบ่ค่อยเดินโดนๆจังเดิน
ครับ
แต่เอาไว้แนมเบิ่ง
เอาให้ FC เพิ่นแนม
เผื่อคนมักเลยนี่
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อส่วนเลขในตารางก็คันบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาคือยังงวดที่เห็นว่ามันเข้าบนเข้าล่างนี่
อืม
901 456นั่นน่ะ ส่วนเลขวิ่งปูให้3กับ4เน้นที่4ส่วนจับคู่ชุดเต็มเด้อพี่น้อง 94 95 96 04 05 06 14 15 16มาเบิ่งปูตัด สังเกตตัวตัดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ 94 95 96 06 16นี่ละเลขที่มันงาม แต่ปูมาเน้นให้คือ1เอ้ย04 14
เอาตัวใช้ตัวเด่นเลย
เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น เน้นสองคู่สองหางเด้อพี่น้องสำหรับผู้ทุนหน่อย
อืม
ตามธรรมดานี่ชุดนี่ละมันงามปูนี่ชุดนี้
อืม
ชุดนี่ละมันงามนี่
เออ
ชุดปูตัดนี่ เห็นบ่ปูตัดติดสามเห็นบ่
อืม
บาดนี้ปูมาตัดติดเก้า
อืม
เห็นบ่สุด ตัดติดสามมานี่ไหมเห็นบ่
อืม
ตัดติดสามก็มา3663แล้ว
เอาพิจารณาเบิ่ง
ครับผมเอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
อืม
มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันว่ามักก็คือผ่านคือปูวานน่ะ
อืม เป็นไปได้ทั้งเข้าทั้งหลุด
ครับ อ่ะ กรารนมัสการครับผม
อ่ะเฮงๆรวยๆ
สาธุเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอยากโชคอยากมีโชคมีลาภสาธุเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม